เอาละครับสวัสดีผู้ชมนะครับผม vatanabe กลับมาอีกครั้งในนิยายวายเรื่องเข้าครัวกับคีสโดยคุณนักเขียน สิบเก้า กันยาตอนที่ ยี่สิบเอ็ด นะครับถ้าใครสนใจ E -Book ของนิยายเรื่องนี้ก็ลิงก์อยู่ใต้คลิปนะครับทักไปสอบถามคุณนักเขียนได้เลยนะเรื่องราวจะเป็นยังไงต่อไปนั้นไปฟังกันเลยครับ ตอนที่ ยี่สิบเอ็ด ลูกชุบจากถั่วเขียวที่มีสีเหลือง
ทำไมเยอะจังเลยล่ะคะ จะทำไหวกันไหมเนี่ย
วัลล่าตกใจกับปริมาณวัตถุดิบที่เห็น วันนี้เธอจะเข้าครัวกับคีสเพื่อมาเป็นผู้ช่วยแทนลูกชายคนเล็กที่ติดภารกิจ มองเห็นกองถั่วที่ไม่คุ้นตาแล้วก็ได้แต่ตกใจ
มีพี่ๆมาช่วยเยอะเลยครับ เดี๋ยวทำเสร็จแล้วจัดแพ็คแจกไปด้วยเลย ถ้าทานเองทั้งหมดน่าจะขึ้นอีกหลายกิโล มันคืออะไรเหรอ ถั่วเขียวแบบเลาะเปลือกแล้วครับ ฮะ อันเดียวกันกับที่มีคนมาส่งวันนั้นเหรอเนี่ย ป้านึกว่าถั่วสีเหลืองซะอีก ถั่วเขียวเดียวกัน แต่พอแกะเปลือกออกก็จะได้สีเหลืองแบบนี้ครับ ไม่ใช่ถั่วเหลืองแบบที่เราเคยทานกัน ยากจริงๆเลยนะอาหารประกอบเนี่ย
เธอถอนหายใจออกมายังไม่ได้เริ่มก็ชวนงงซะแล้ว
วิธีทำไม่ยากเลยครับ เดี๋ยวเตรียมของแป๊บหนึ่งคุณป้านั่งรอก่อนได้เลย โอเคค่ะ ป้าพร้อมมาก
ผ่านมาอีกหนึ่งสัปดาห์แล้วเรื่องราวการฟ้องร้องระหว่างเวลคอนวีเนียนและเบต้ายังคงมีโพสต์ให้เห็นอยู่บ้างแต่ก็เริ่มซาลงไปมาก อาจเป็นเพราะเรื่องธุรกิจที่ไม่ใช่เรื่องสำคัญของใครหลายๆคนจะกลับมาเป็นกระแสอีกครั้งก็คงเป็นช่วงที่การดำเนินการเสร็จสิ้นลง แต่สิ่งที่ยังคงเป็นกระแสคือผลข้างเคียงจากเรื่องนี้เอวาแบนดอนหรือน้องสาวต่างแม่ยังคงโพสต์เรียกกระแสอยู่หลายต่อหลายโพสต์ คีสตรวจสอบแล้วก็ไม่เห็นว่าจะมีใครติดต่อมา กล่องข้อความส่วนตัวว่างเปล่าทางทนายที่ได้รับมอบหมายให้ดูแลเรื่องการฟ้องร้องหมิ่นประมาทก็บอกมาว่า ไม่มีใครติดต่อมานอกเหนือจากผู้ที่ได้รับหนังสือฟ้องและต้องการไกล่เกลี่ย เป็นโพสต์ที่ต้องการเรียกร้องความสนใจอย่างเห็นได้ชัด ไม่รู้ว่าพ่อของเขารู้เห็นเป็นใจในเรื่องนี้ด้วยหรือเปล่า แต่ดูแล้วไม่มีอะไรเสียหายต่อทางแบรนดอนก็คงจะไม่ได้ใส่ใจเท่าไหร่นัก หากเมื่อไหร่ที่ตัวเองเสียหายก็คงจะเข้ามาจัดการเองเป็นแน่ อีกสิ่งหนึ่งที่เกิดขึ้นคล้ายกับเรื่องราวในฝันร้ายคือมีร้านอาหารถูกเปิดขึ้นมาร้านหนึ่ง มันจะไม่มีปัญหาอะไรเลยหากว่าร้านนั้นไม่ได้นำชื่อของคีสไปแอบอ้าง ร้านนี้เพิ่งเปิดตัวได้เพียงแค่สามวันเท่านั้นแต่ก็โด่งดังไม่น้อย มีหลายคนเข้ามาคอมเมนต์สอบถามแต่คีสยังไม่ได้ชี้แจงอะไรเพราะตอนนี้เขากำลังเก็บรวบรวมหลักฐานและยื่นฟ้องเมื่อถึงเวลา จากการสืบมาแล้วพบว่าคนที่เปิดร้านและแอบอ้างชื่อของคีสก็ไม่ใช่ใครที่ไหน ภรรยาใหม่ของพ่อและลูกสาวของเธอนั่นเอง เป็นไปได้ว่าที่เธอออกมาโพสต์เพื่อเรียกร้องความสนใจก็เพื่อให้ร้านอาหารที่เพิ่งเปิดตัวเป็นกระแสขึ้นมาแต่กระนั้นกลับไม่ได้ออกมาในทิศทางที่ดีเท่าไหร่นัก แม้รูปร่างหน้าตาจะคล้ายกับเมนูที่คีสเคยสอนแต่เรื่องรสชาติมันไม่ได้เลย มีแฟนคลับหลายคนออกมาคาดเดาแล้วว่าร้านอาหารนี้ไม่ใช่ของคีสเอง หากว่าเป็นร้านของคีสจริงๆรสชาติคงจะไม่แย่ขนาดนี้ และคงจะมีการโปรโมทผ่านช่องเข้าครัวกับคีสไปแล้ว แม้เบต้าและตระกูลแบนรอนจะเจอวิกฤตแต่ก็ยังคงไม่ล้มเลิกการสร้างปัญหาอีกสินะ แต่ครั้งนี้มันจะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไปตอนนี้คีสมีคนให้การสนับสนุนและคอยช่วยเหลือเขาไม่ต้องโดดเดี่ยวและมองร้านอาหารที่ตนเองตั้งใจสร้างมาหายไปต่อหน้าต่อตา คนที่ต้องล้มลงจากการกระทำนี้ต้องเป็นผู้กระทำเหล่านั้น การ live stream จะเริ่มต้นขึ้นในสาม สอง หนึ่ง
สวัสดีครับ
คีสยิ้มทักทายก่อนที่จะขยับที่ให้คนข้างๆเข้ามาทักทายผู้ชมบ้าง
สวัสดีค่ะ
วันล่ายิ้มอย่างสุภาพแบบที่เธอชอบทำเมื่อต้องออกงานสังคม เมื่อมาพร้อมกับชุดที่ดูสมฐานะแม้จะอยู่ในชุดสบายๆ ก็บ่งบอกได้ว่าเธอคือคุณหญิงคุณนายคนหนึ่งเลย สวัสดีค่ะวันนี้เปลี่ยนผู้ช่วยแล้ว สวัสดีครับเชฟผมมีเรื่องอยากถามเชฟมากๆครับ
วันนี้ผมมีผู้ช่วยมาด้วยคนหนึ่งนะครับขอแนะนำคุณป้าวันล่าหรือคุณแม่ของคุณวิวนะครับ พอดีคุณวิวไม่ว่างก็เลยมีคนมาแทนครับ ขอฝากตัวด้วยนะคะทุกคน จะทำให้เต็มที่ค่ะ
User วิลเลียม จะรีบกลับครับ ตัวไม่มาแต่คอมเมนต์มาอย่างไว คุณป้าสวยมากเลยค่ะ เชฟใช่ร้านเชฟไหม
ใช่ร้านผมไหม ร้านไหนเหรอครับผมยังไม่เคยเปิดร้านเลยนะครับตอนนี้มีแค่แผนที่จะเปิด และก็อยู่ระหว่างการวางแผนแล้วก็หาทุนครับ
นั่นไงไม่น่าโง่ไปลองเลย โอ้โหกล้าหาญที่สุดที่กล้าแอบอ้างชื่อเชฟ แบบนี้ต้องจัดการให้เด็ดขาดเสียชื่อหมด รีบไปลองเพราะกลัวคนเยอะราคาแพงมากรสชาติก็แย่มากๆ
เอ่อ ต้องขอโทษทุกคนด้วยนะครับที่ไม่ได้ออกมาแจ้งตั้งแต่ที่มีกระแสช่วงแรกๆพอดีผมก็ยังงงๆอยู่ว่าไปเปิดร้านได้ยังไงตอนนี้อยู่ระหว่างการดำเนินการทางกฎหมายครับถ้าใครอยากขอเงินคืนเพราะไปลองจากชื่อของผมสามารถแจ้งชื่อมาได้เลยนะ จะพยายามเรียกให้ทางนั้นชดใช้ให้มากที่สุดครับ ทำแบบนี้ไม่ดีเลยนะคะแย่มากๆเลยนะ แอบอ้างซะใหญ่โตจนป้านึกว่าคีสไปแอบเปิดร้านเกือบไปลองทานแล้วล่ะค่ะดีนะที่ถามก่อน มันน่าเชื่อถือขนาดนั้นเลยเหรอครับ ผมก็ไม่ได้เข้าไปดูเท่าไหร่เลย
คีสถามกลับด้วยความตกใจขนาดวันล่ายังเกือบหลงเชื่อ มันต้องโฆษณาขนาดไหนกันนะ
ถ้าขึ้นรูปเราได้คงขึ้นไปแล้วค่ะน่ากลัวมากเลยคนสมัยนี้แอบอ้างไม่กลัวกฎหมายกันเลย
กำลังออกจากบ้านพร้อมพ่อแม่เลี้ยวรถกลับแทบไม่ทัน ว่าแล้วเชียวถ้าร้านเชฟจริงไม่น่ามีรีวิวต่ำขนาดนั้น กล้ามาก ตอนเห็นโฆษณายังคิดอยู่เลยว่าของเชฟจริงไหมแต่มีบนเว็บหลายเว็บเลยนะเชฟน่าจะลงทุนเยอะ นี่คิดอยู่เพราะเชฟบอกว่าสอบสิ้นเดือน อย่างเชฟไม่น่าเปิดก่อนสอบเชฟแน่ๆเชฟห่วงเรื่องความปลอดภัยจะตาย กำตามสนองไปเลยไอ้พวกแอบอ้างอยากรู้เลยว่าใคร
ต้องขอโทษทุกคนด้วยนะครับที่ทำให้เข้าใจผิด ผมมีแผนจะเปิดร้านจริงๆแต่น่าจะเป็นช่วงปีหน้าเลยครับยังต้องวางแผนอีกมากเลยโดยเฉพาะเรื่องกำลังในการทำอาหารผมทำคนเดียวไม่ไหวแน่ๆถ้ามีความคืบหน้าเมื่อไหร่จะรีบเอามาบอกเลยนะครับ ขอให้ทุกคนอย่าหลงเชื่อการแอบอ้างใดๆ ถ้ามันไม่ได้ออกจากปากของผมนะครับถ้าจะเปิดร้านจะรีบมาบอกทุกคนเป็นคนแรกเลย
คนดูร้อยล้านคนแรกแบบใด นานแค่ไหนก็จะรอ เสียเงินไปแล้วถือว่าได้ลองค่ะแต่ก็เสียดายเงินอยู่ เชฟไม่ผิดไม่เห็นต้องออกมาขอโทษเลยทางนั้นต่างหากที่ต้องออกมารับผิดชอบ
เอาเอาละครับพับเรื่องเปิดร้านไว้ก่อนเพราะยังอีกนานมาดูเมนูแรกที่เราจะทำในวันนี้ดีกว่าครับ มันคือเมนูอะไรคะคีสป้าตื่นเต้นแล้วนะเนี่ย
มันคือเมนูขนมหวานแล้วก็เป็นของทานเล่นครับชื่อว่าลูกชุบ
ลูกชุบ ไม่เคยได้ยินเลยนะ
วิธีทำไม่ยากแต่ต้องใช้เวลานิดหน่อย คุณป้าไม่ต้องใช้แรงเหมือนคุณวิวแน่นอนครับ
โอเคค่อยสบายใจหน่อย
น่าสงสารเขานะครับ ตัวไม่อยู่แต่โดนอีกแล้ว ผมชอบเมนูนี้นะครับทำไม่ยากแต่ใช้เวลาแล้วก็ต้องใจเย็นด้วย แต่เห็นของที่เชฟเตรียมแล้วทำไมมันเยอะขนาดนั้น
วัตถุดิบหลักคือถั่วเขียวนะครับ
คีสผายมือไปยังชามใส่ถั่วเขียวแต่มีสีเหลืองจนผู้ชมคอมเมนต์ถามเข้ามาเพราะพวกเขาไม่เคยเห็นมาก่อน
ที่มันมีสีเหลืองก็เพราะแกะเปลือกออกแล้วจริงๆมันคือถั่วเขียวแบบนี้เลยพอแกะเปลือกออกก็จะได้สีเหลืองแต่ไม่ใช่ถั่วเหลืองนะครับคนละชนิดกัน ยากไหมคะป้าก็งง
วันล่าหัวเราะออกมาเธอคิดว่าผู้ชมก็คงจะรู้สึกไม่ต่างจากเธอนักหรอก
ตอนที่ได้มาตอนแรกก็เป็นสีเขียวค่ะแต่พอจะทำดันเป็นสีเหลืองไปซะได้
อย่างน้อยก็ยังมีคนงงเป็นเพื่อน ไม่คิดว่าปลอกออกมาจะเป็นแบบนี้
แต่มันไม่ใช่ถั่วเหลืองนะครับทุกคนอย่าซื้อมาผิดกันนะ
คีสย้ำอีกครั้งก่อนจะอธิบายถึงที่มาที่ไปที่เขาตัดสินใจทำเมนูนี้
พอดีมีชาวสวนติดต่อมาครับปีนี้ถั่วเขียวมีเยอะกว่าปกติทำให้ราคาตกคนซื้อน้อยลงด้วยก็เลยมีของเหลือเยอะมากทั้งนั้นไม่รู้จะทำยังไงก็เลยส่งข้อความมาปรึกษาไม่แน่ใจว่ามีใครเคยซื้อมาหรือเปล่า แต่มันคือถั่วที่เป็นวัตถุดิบในการทำอาหารเหลวหรือน้ำผักผลไม้เพื่อสุขภาพครับถ้าใครที่มีเครื่องสกัดน้ำผักผลไม้ก็น่าจะเคยซื้อมาบ้าง
คิดออกแล้วพวกถั่วที่เป็นธัญพืชไง ไม่เคยจำชื่อหยิบตามความเคยชิน เชฟน่ารักจังช่วยเหลือชาวสวนด้วย
พอมีปริมาณเยอะๆก็เลยลองหาเมนูที่ใช้ได้ครับ จริงๆมันก็มีอีกหลายเมนูแต่หลักๆก็จะทำลูกชุบที่ต้องใช้ถั่วเขียวในปริมาณเยอะๆในซูเปอร์ตอนนี้นี่จะมีแบบที่ยังไม่เลาะเปลือกนะครับเดี๋ยวผมทิ้งช่องทางติดต่อสมาคมชาวสวนไว้ให้ถ้าใครอยากได้แบบเลาะเปลือกแล้วสามารถติดต่อไปได้เลย ราคาจะแพงกว่านิดหน่อยแต่ไม่ได้แพงจนน่าเกลียดครับช่วยอุดหนุนเกษตรกรที่มีกำลังใจในการเพาะปลูกกันนะครับ
ได้เลยครับ ถ้ามีแบบมีเปลือกจะทำยังไงได้บ้าง
ถ้ามีแบบมีเปลือกจะทำยังไงเหรอ สามารถเลาะเปลือกเองได้แต่ก็จะใช้เวลาหน่อยนะครับ เอาถั่วเขียวมีเปลือกไปแช่น้ำค้างคืนไว้ให้ตัวถั่วมันดูดน้ำเข้าไปครับ พอดูดเต็มที่แล้วเปลือกก็จะเริ่มหลุด เพราะข้างในขยายตัว ใช้มือถูเบาๆแล้วก็แยกเปลือกออกได้เลย ก็น่าจะไม่ยากนะคะ ถ้ามันเม็ดใหญ่มันจะไม่ยาก แต่ถั่วเขียวมันเม็ดแค่นี้เองครับ ทำเยอะๆก็เลยต้องใช้เวลา แบบนี้นี่เองสินะ ซื้อแบบไม่มีเปลือกง่ายกว่าสินะคะ ง่ายกว่าครับ แต่ถ้ามีเวลาแล้วก็แกะเปลือกเองได้เหมือนกัน
ทางง่ายๆเราไม่ลองต้องไปทางยากๆ ไปเอามาแช่ไว้แล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้จะลองทำตาม เชฟแปะลิงก์แป๊บเดียว คิวซื้อถั่วเลาะเปลือกยาวมาก
นอกจากถั่วเขียวเลาะเปลือกแล้วก็จะมีกะทิครับ ผมใช้เป็นกะทิกล่องของ Happy Meal เหมือนเดิม น้ำตาลแล้วก็เกลือ แต่นอกจากตัวลูกชุบแล้วจะมีส่วนที่ใช้เคลือบด้านนอกเรียกว่าวุ้นครับ จะใช้ผงวุ้น น้ำตาล กลิ่นที่ชอบ สามารถใส่สีเพื่อความสวยงามได้ด้วยนะครับ วันนี้ผมใช้เป็นสีผสมอาหาร
พอรู้ว่าเชฟเป็นใครก็ไม่แปลกใจที่ใช้ของเวลลิงตัน เชฟซื้อหรือได้ฟรีมาคะ
ซื้อครับ ผมซื้อเองทุกอย่างแต่ก็มีส่วนลดสมาชิกนะครับ ถ้าใครยังไม่ได้สมัครสมาชิกก็ไปสมัครกันได้เลยนะ
คีสตอบกลับคอมเมนต์ที่ถามเข้ามาแม้จะเป็นคนในครอบครัว แต่ธุรกิจก็คือธุรกิจ จะมาขาดทุนเพราะคำว่าครอบครัวก็คงจะไม่ได้
บัตรเวลลิงตันกรุ๊ปแค่ใบเดียว ใช้ได้ทั้ง Happy Meal และเวลคอนวีเนียนเลยนะคะ สมาชิกระดับเริ่มต้นสมัครฟรี สะสมยอดสั่งซื้อก็จะขยับไปเรื่อยๆ ส่วนลดแล้วก็สิทธิพิเศษก็จะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆด้วย อย่างคีสก็สมัครตั้งแต่สมาชิกเริ่มต้นค่ะ ตอนนี้ระดับไหนแล้วลูก
วันล่าไม่รอช้าเมื่อมีคนปูทางแล้วเธอจึงรีบขายของ ระบบสมาชิกของเวลลิงตันกรุ๊ปมีมานานแล้ว แต่ยังไม่ค่อยมีใครสนใจที่จะสมัครเท่าไหร่นัก อาจเป็นเพราะสินค้าไม่ใช่สินค้าที่ต้องซื้อทุกวัน หรือเป็นพวกอาหารเหลวก็สามารถซื้อไปกักตุนได้ พวกเขาจึงมองว่าบัตรสมาชิกไม่ได้มีประโยชน์หรือมีความจำเป็นเท่าไหร่นัก
ตอนนี้เป็นแพลตินัมแล้วครับ ขึ้นตอนที่ทำครัวใหม่นี่แหละ ได้ส่วนลดเยอะมากเลยนะครับ สะสมแต้มไปแลกของใช้หรือแลกของขวัญก็ได้
คีสตอบก็จะหมุนกล้องไปยังมุมผนังของห้องครัว ตรงนั้นมีหุ่นยนต์ตัวหนึ่งตั้งอยู่
ทุกคนเห็นหุ่นยนต์ตัวนั้นไหมครับ ผมแลกแต้มมานะ ไม่เสียเงินสักเหรียญเลย ดีมากๆเลยนะคะเนี่ย ใครที่สนใจก็สมัครผ่านเว็บไซต์ของเวลลิงตันกรุ๊ปได้เลยนะคะ ใช้เวลาไม่ถึง ห้า นาทีก็จะได้เป็นครอบครัวเดียวกันกับเราแล้ว
เหมือนว่าตอนนี้จะมีสมัครสมาชิกรับฟรีหนึ่งร้อยคะแนนอยู่นะครับ ไปสมัครกันได้เลย ช่วยกันทำมาหากินสุดๆ น่าเอ็นดู ใช้ดีจริงๆ ไปแลกอาหารเหลวมาหลายแพ็คแล้ว ตอนนี้โกกำลังจะได้เลื่อนเหมือนกัน เว็บจะล่มไหม คนน่าจะแห่ไปสมัคร ไม่เคยสนใจกระทั่งเชฟบอก สมัครก็ได้ค่ะ อืม เพื่อเป็นแรงจูงใจในการสมัคร เร็วๆนี้จะมีการคัดเลือกผู้โชคดีจากระบบสมาชิกอยู่นะครับ แต่จะโชคดีในเรื่องอะไรก็รอติดตามกันได้เลย ช่วงปีหน้าจะมีการประกาศออกมาแน่นอน
แหมบอกแบบนี้เดาไม่ได้เลยนะคะเนี่ย
คีสเพิ่งจะบอกไปว่าปีหน้าจะเปิดร้าน ตอนนี้มาบอกว่ารอประกาศในปีหน้า หากใครที่ชอบคาดเดา ก็คงจะพอเดาได้ไปแล้ว อย่าบอกนะว่าร้านเชฟกับเวลลิงตันกรุ๊ป กรีดคิดถูกมากที่สมัครสมาชิกทุกอย่างไว้ จะเดาถูกไหม ขอให้ใช่สาธุ
เอาละครับ กลับมาที่ลูกชุบของเราดีกว่า คุณป้าพร้อมไหมครับ
คีสรีบเปลี่ยนเรื่อง เมื่อใครหลายๆคนพอจะเดาได้แล้วว่าอาจจะเกิดอะไรขึ้นในปีหน้าตามที่คีสบอกใบ้ไว้
พร้อมแน่นอนมาเลยค่ะ
โอเคครับ ก่อนอื่นก็เริ่มจากการทำตัวลูกชุบก่อน เราจะเอาถั่วเขียวเลาะเปลือกไปแช่น้ำทิ้งไว้นะครับ อันนี้ผมแช่ไว้ตั้งแต่เช้าแล้วนะ ผ่านมาก็ประมาณเจ็ดชั่วโมงแล้วครับ แต่ถ้าใครที่ใช้ถั่วเขียวแบบมีเปลือกแล้วปอกเองก็ใช้ได้เลยไม่ต้องแช่ซ้ำครับ
อ๋อ ปกติมันจะไม่พองแบบนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ปกติมันจะไม่แค่นี้เอง เขานำถั่วเขียวเลาะเปลือกที่ยังไม่แช่น้ำขึ้นมาให้วันล่าและผู้ชมได้เปรียบเทียบ อ๋อ ก่อนเอามาแช่น้ำอย่าลืมล้างให้สะอาดด้วยนะครับ ล้างจนกว่าน้ำจะเป็นสีใสเลย อาจจะหลายรอบหน่อย แต่ก็เพื่อความสะอาดนะครับ ใช้เวลาจริงด้วยครับ ใช้ตั้งแต่แช่ถั่วเลย จะแช่ไว้ตั้งแต่ตอนนี้ แค่แช่ถั่วก็หมดไปครึ่งวัน <laughs> ง่ายแน่นะเชฟ พอแช่น้ำจนตัวถั่วอิ่มน้ำแล้วเราจะเอาไปนึ่งนะครับ ใครที่ทำไม่เยอะใช้หมดหุงของหม้อหุงข้าวได้นะครับ ใส่น้ำแค่พอท่วมแล้วก็กดหุงปกติเลยครับ บางเครื่องที่มีรูระบายน้ำจะมีน้ำออกมามากหน่อย แต่บางเครื่องก็จะจัดการทำให้เป็นไอน้ำครับ ก็จะมีไอน้ำออกมามากหน่อย ไม่ต้องตกใจนะครับ
แล้วเราจะใช้หม้อไหมคะ เยอะแบบนี้ต้องหุงกี่รอบกันล่ะเนี่ย
เราจะนึ่งบนซึ้งนึ่งปกติครับ คุณป้าปูผ้าขาวบางไว้บนซึ้งให้หน่อยนะครับ ผมไปต้มน้ำก่อน
อันนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
ไว้ใจได้เลยค่ะ
เอ็นดูคุณป้า และเชฟทำอย่างเยอะ เติมน้ำที่หม้อนึ่งแล้วก็ต้มให้เดือดนะครับ ผมจะใช้ไฟกลาง เพื่อให้ถั่วสุกแบบทั่วถึง อันนี้จะใช้เวลาหน่อยอาจจะครึ่งชั่วโมงเลย
ป้าวางเสร็จแล้วนะคะ
เทถั่วลงไปเลยครับ เกลี่ยให้เท่าๆกันนะครับ
โอ้โห ให้ป้าทำเลยเหรอ
ครับคุณป้าทำได้เลย คุณป้าใจเย็นนะคะ เชฟ คุณผู้ช่วยมือสั่นหมดแล้ว เอ็นดูมาก กลัวหกแล้ว จะมีแจกไหมเชฟทำเยอะมาก โอเค พอน้ำเดือดแล้วก็เอาถั่วมานึ่งได้เลยครับ คีสหันกลับมาทางวัลล่าที่มีหน้าที่เทถั่วและเกลี่ยให้เท่ากัน เขาหัวเราะขำเบาๆ เมื่อเห็นท่าทางเก้กังของเธอ ไม่ต้องเป๊ะขนาดนั้นก็ได้ครับคุณป้า
โธ่ป้าก็กลัวมันจะไม่เท่ากันนี่นา
แบบนี้ก็ได้แล้วครับมาผมยกเอง เหมือนเราเลยเชฟบอกปริมาณเท่าไหร่ตวงเอาเป๊ะกลัวพลาด เอ็นดูไม่ไหว
เราจะปล่อยไว้สักครึ่งชั่วโมงแล้วค่อยมาดูนะครับ
แต่อย่าลืมดูน้ำด้านล่างด้วยอย่าปล่อยให้น้ำแห้งไม่งั้นมันจะไหม้ครับ
แล้วเราจะทำอะไรต่อดีคะ
เดี๋ยวผมจะแบ่งถั่วไปหุงให้ดูครับคุณป้าเทถั่วใส่หม้อหุงข้าวแล้วก็หุงได้เลย
อันนี้สบายมากแต่ว่าใส่น้ำเยอะไหม
แค่ท่วมถั่วก็พอแล้วครับ
ได้เลยค่ะ
ด้วยความที่ทุกอย่างต้องใช้เวลาผมก็เลยเตรียมส่วนผสมที่นึ่งเสร็จแล้วไว้ล่วงหน้าแล้วนะครับ มันมีอย่างอื่นที่ต้องใช้เวลาเลยต้องทำเวลากันหน่อยนี่เลยครับถั่วเขียวที่นึ่งเสร็จแล้วจะมีหน้าตาแบบนี้ อันนี้เพิ่งนึ่งเสร็จเป็นหม้อแรกครับเดี๋ยวอันที่เรานึ่งไว้จะให้พี่ๆช่วยทำต่อมีเยอะมากวันนี้มีของมาแจกทุกคนด้วยนะ วันนี้ที่รอคอยมาถึงแล้วขอบคุณมากๆครับ สงครามโดเนทมาอีกแล้วแม่เจ้าใจเย็นนะทุกคน เชฟเหมือนรู้ปิดโดเนทอย่างไว ขอบคุณล่วงหน้าครับ เราจะเอาถั่วนึ่งไปปั่นต่อเพื่อให้ได้เนื้อที่เนียนละเอียดนะครับผมใช้เครื่องผสมในการนวดถ้าใครทำไม่เยอะใช้เครื่องปั่นก็ได้หรือถ้าไม่มีอะไรเลยจะใช้มือนวดก็ได้แต่ใช้เวลาหน่อยนะครับเนื้อถั่วที่ต้องการจะเนียนละเอียดเหมือนผสมแป้งเลยครับระหว่างที่ปั่นก็ใส่น้ำตาลกับกะทิลงไปด้วยเลยทีนี้ก็รอให้เครื่องทำงาน
ป้าลองใช้มือนวดได้ไหม
ได้ครับเดี๋ยวผมแบ่งให้นะ คีสแบ่งส่วนผสมจากชามผสมมาให้วัลล่าได้ใช้มือนวด ก่อนลงมือก็สวมถุงไว้ให้เรียบร้อยเพื่อความสะอาด และไม่ให้มันเลอะเทอะจนเกินไป
นุ่มมากเลยค่ะนุ่มมือมากเลย
นวดไปเรื่อยๆเลยนะครับผมว่าคุณป้านั่งดีกว่าจะได้ไม่เมื่อย
ขอบคุณค่ะลูก
หนทางสบายแต่คุณผู้ช่วยไม่เลือก <laughs> ก็น่าจะนุ่มจริงๆอยากลองบ้างจัง ทำให้ดูทุกอย่างเลยดีจัง แค่กลิ่นถั่วนึ่งก็หอมแล้ว ส่วนผสมของเราเข้ากันแล้วนะครับทุกคนดูนะต้องปั่นให้ได้ความละเอียดแบบนี้เลยนะครับ คีสแผ่ถั่วที่ถูกตีจนเนื้อเนียนให้ผู้ชมได้เห็น นอกจากผู้ชมแล้ววันล่าที่กำลังใช้มือนวดก็ดูไปด้วยเช่นกัน
จะรอดไหมล่ะเนี่ย
มีเวลาอีกเยอะเลยคุณป้าสู้ๆครับ ท้อแท้มากเลย ต่อไปเราจะเอาถั่วไปผัดให้แห้งนะครับขั้นตอนนี้ต้องเฝ้าเตาตลอดไม่งั้นมันจะไหม้ใช้ไฟกลางแล้วก็เทถั่วที่ผสมแล้วลงไปครับผัดไปเรื่อยๆจนกว่าแป้งจะแห้งบอกก่อนว่าใช้เวลาเยอะมากนะครับเพราะเราใช้ไฟอ่อนแล้วก็ทำเยอะ ถ้าทำน้อยจะใช้เวลาน้อยลงขั้นตอนนี้ก็เลยเตรียมถั่วที่ผัดเสร็จแล้วไว้แล้วครับเดี๋ยวกระทะนี้จะให้พี่ๆเขาไปผัดต่อ ต้องนานขนาดไหนเชฟถึงเตรียมไว้เลย ใช้เวลาทุกขั้นตอนกว่าจะได้กินน่าจะเย็นแน่ ขายแพงก็ไม่สงสัย
นี่นะครับถั่วที่ผัดจนได้ที่แล้ว สังเกตง่ายๆก็บีบมันออกมาแล้วปั้นครับ ถ้าเนื้อเนียนไม่ติดมือก็ถือว่าใช้ได้คำเตือนในขั้นตอนนี้คือก่อนเอาไปปั้นขึ้นรูป ต้องทิ้งไว้ให้ถั่วเย็นก่อนนะไม่งั้นมือพองแน่ ป้าอยากลองปั้นแล้วล่ะค่ะทำยังไงดีอันนี้ยังไม่เสร็จเลย เดี๋ยวใส่โถผสมรวมกับถั่วที่กำลังนึ่งก็ได้ครับ ไม่น่าแบ่งมาเลย ไม่เป็นไรนะครับมันแก้ได้ งั้นพักไว้ก่อนได้ไหมคะ ถ้าไปเสร็จแล้วจะได้มาทำต่อ แต่มันจะใช้เวลานะครับ เดี๋ยวไลล่าจัดการให้เองค่ะ อยากลองนวดเหมือนกัน
ไลล่าเอ่ยแทรกขึ้นมา
อย่างนั้นก็ฝากด้วยนะครับ
เห็นคุณป้าทำแล้วท้อเลยใช้เครื่องปั่นดีกว่า ตอนแรกนึกว่าจะง่าย ไม่ง่ายนะเนี่ย แช่ถั่วเจ็ดชั่วโมงนึ่งถั่วสามสิบนาทีกวนถั่วอีกน่าจะเกือบชั่วโมง ไม่ง่ายแล้วเชฟ
ขั้นตอนต่อไปเป็นการปั้นลูกชุบครับ จะปั้นเป็นรูปอะไรก็ได้ แต่ไม่ต้องใหญ่มากนะครับ เอาแค่พอดีคำก็พอ ปั้นเป็นอะไรก็ได้เหรอคะ
ครับอะไรก็ได้ คุณป้าจัดการได้เลยนะ แล้วผมล่ะ เสียงหนึ่งเอ่ยถามขึ้นมา คีสรีบหันไปมองยังทางเข้าห้องครัว เป็นคนที่เพิ่งกลับมาถึงนั่นเอง
กลับมาแล้วเหรอครับ
กลับมาแล้วครับ มีอะไรให้ช่วยไหม
ไม่พักหน่อยเหรอ
ไม่ได้เหนื่อยอะไรเลย
อย่างนั้นมาปั้นถั่วกับคุณป้าก็ได้ครับ
โอเค วิลเลียมเดินไปยังอ่างล้างมือและทำความสะอาดให้เรียบร้อย เขาสวมถุงมือแบบผู้เป็นแม่แล้วนั่งลงที่เก้าอี้ข้างๆที่ไลล่าเพิ่งยกมาวาง งานสบายเลยนะครับ
แม่เป็นคนสวยก็เลยได้งานง่ายๆค่ะ
อ๋อแบบนี้นี่เอง
เอ๊ะเราเนี่ยปั้นไปเลยค่ะเอาสวยๆนะคะ
ครับครับเข้าใจแล้วครับ บันเทิงขึ้นมาทันที คุณวิวเขาอบอุ่นขนาดนี้เลยเหรอเนี่ยกรีด
เดี๋ยวเราจะให้ผู้ช่วยปั้นถั่วไปนะครับ ผมจะมาผสมสีผสมอาหารเตรียมไว้เพื่อความสวยงาม จริงๆมันก็ไม่มีสีที่ตายตัวนะผมเตรียมสามสีแดงเขียวเหลือง ทุกคนอยากใช้สีอะไรก็เลือกได้เลย หนึ่งชิ้นจะชุบมากกว่าหนึ่งสีก็ได้ ใครที่มีหัวศิลปะหน่อยจะเพ้นสวยๆไปเลยก็ได้ขึ้นอยู่กับความสามารถล้วนๆเลยครับ
ยากละไม่มี ผมไม่เคยชุบสีเลยอยากรู้ว่าจะออกมาเป็นแบบไหน
คุณป้ากับคุณวิวปั้นแล้วใช้ไม้แหลมจิ้มเข้าไปนิดนึงนะครับเอามาชุบสีแล้วก็เสียบไว้แบบนี้ให้สีแห้ง
คีสหยิบถั่วปั้นขึ้นมาชิ้นหนึ่งแล้วสาธิตวิธีการทำต่อจากนั้นให้ผู้ที่กำลังปั้นถั่วได้ดู นอกจากวัลล่าและวิลเลียมแล้วไลล่าและคนอื่นๆที่รอถั่วสุกก็จดจำไว้แล้วเช่นกัน ต้องใจเย็นกันสุดๆนานครับ
เดี๋ยวผมจะมาเตรียมตัววุ้นเคลือบนะครับผสมผงวุ้นลงในน้ำเปล่าแล้วพักไว้ข้างกระปุกมีวิธีใช้ทุกคนใช้ตามนั้นได้เลยนะครับ ผมขอไปปั้นบ้างดีกว่าเห็นแล้วน่าสนุกนะเนี่ย มาเลยค่ะนุ่มมือมาก
อันนี้คืออะไรเหรอครับ คีสหยิบถั่วปั้นหน้าตาประหลาดขึ้นมามันน่าทานตรงไหนกันล่ะเนี่ย
วิลเลียม อันนี้คืออะไรคะ
หนอนครับ วิลเลียมตอบเสียงนิ่งและหน้านิ่ง
ฮะ
คุณปั้นหนอนเนี่ยนะโอ้โหใครจะกล้าทานล่ะเนี่ย ถามจริง ตัว secret ใครได้ถือว่ามีบุญ บันเทิงสุดๆเวลคอนยังรับไม่ได้ เมนูลูกชุบที่ใช้ส่วนผสมไม่เยอะและดูเหมือนจะทำง่ายใช้เวลาไปกว่าครึ่งวันกว่าจะแล้วเสร็จ หลังจากที่ปั้นถั่วและชุบสีเรียบร้อยพวกเขาก็แบ่งหน้าที่กันไปชุบตัววุ้นที่ต้องทำถึงสองรอบและยังต้องใช้เวลาเพื่อรอให้มันแห้งอีกด้วย เรียกว่าเป็นกิจกรรมทำอาหารร่วมกันในครอบครัวแต่ต้องใจเย็นก็ว่าได้ ในช่วงของหม้อสุดท้ายที่ถั่วนึ่งไว้มีโอมาและโอเว่นเข้าร่วมปั้นเพิ่มด้วย คีสไม่ได้ live stream จนถึงช่วงนั้นแต่ปิด live stream ไปตั้งแต่ช่วงแรกๆที่ลูกชุบในชุดแรกทำเสร็จแล้ว รสชาติที่หอมหวานและมีเนื้อสัมผัสที่ต่างกันของวุ้นเคลือบและตัวถั่วทำให้เป็นที่สนใจไปอย่างมากในแฮชแท็กเข้าครัวกับคีสต่างมีแต่คนอวดการแช่ถั่ว บางคนเริ่มที่จะแช่ตั้งแต่ช่วงแรกๆของการ live stream ก็นำลงไปนึ่งในหม้อหุงข้าวแล้วเรียบร้อย เขาถ่ายรูปและโพสต์บอกกับผู้โชคดีจากการสุ่มแจกเซตลูกชุบว่าอีกไม่นานนี้ลูกชุบก็พร้อมที่จะจัดส่งให้ทุกคนแล้ว เรียกความฮือฮาจากใครหลายคนได้เป็นอย่างมาก เพราะผู้ช่วยที่มาช่วยปั้นนั้นถือว่ากิตติมศักดิ์มากผู้บริหารระดับสูงกันทั้งสิ้นหากพนักงานในบริษัทได้ไปก็นำมาโพสต์อวดว่าได้ทานฝีมือผู้บริหาร บางก็โพสต์ตลกและเอ่ยแซวว่าจะทานให้หมดเพื่อแก้แค้นที่สั่งงานตลอดเวลาที่ทำงานมา สร้างความครื้นเครงให้แท็กของคีสไม่น้อยเลย และเมื่อภาพถ่ายที่คีสโพสต์ถูกแชร์ออกไปก็สามารถรับประกันได้แล้วว่าสิ่งที่วิลเลียมตอบคำถามในวันนั้นเป็นความจริงทุกประการ กระแสสังคมที่บอกว่าแต่งงานเพื่อเชื่อมสัมพันธ์บ้าง อาจจะไม่ถูกยอมรับจากครอบครัวบ้างก็ถูกแก้ไขตอนนี้เวลลิงตันและคีสยังคงรักกันดีพวกเขาไม่ได้ไม่พอใจที่มีคีสเข้ามาเป็นคนในครอบครัวกลบข่าวเสียหายไปได้มากมายเลยทีเดียว เจรู้เจเห็นแฮชแท็กวงใน มาแล้วจ้าทุกคนไปเสือกเอ้ยไปสืบมาให้แล้วนะร้านที่แอบอ้างก็เป็นคนในครอบครัวนั่นแหละที่เปิดแล้วก็เอาชื่อไปโฆษณาเจก็ไปกินมาเหมือนกัน รสชาติหมาไม่เลยจ้าขอเงินคืนทางไหนได้บ้าง รีพลายเอออีเจ๊มันมีประโยชน์ก็วันนี้ ตอนแรกจะแฉเขาสมแล้วสมอีก ก็พอจะเดาได้อยู่แต่รอแถลง เอาเลยก็จบไปแล้วสำหรับตอนที่ยี่สิบเอ็ดนะครับ โอ้โหแล้วคืออยากกินเลยไงลูกชุบอะ ไม่ได้การละไปหาซื้อแป๊บอยากสุดๆมันๆหวานๆนะ ยังไงก็ฝากเป็นกำลังใจให้คุณนักเขียน สิบเก้า กันยาด้วยนะครับเข้าไปคอมเมนต์และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้คุณนักเขียนกันด้วยนะครับลิงก์อยู่ใต้คลิปนะถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ vatanabe ด้วยนะครับฝากติดตามตอนต่อไปด้วยนะ สวัสดีครับผม vatanabe ซัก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 ผ้ายัง
ยัง
กิน กินกินข้าวยัง ยัง อาบอาบอาบน้ำยัง ยัง จะจะจะนอนยัง ยัง ดูดูดูคลิปยัง ยัง กดกดกดไลค์ยัง ยัง กดกดกด sub ยัง ยัง กดกดกดดิ่งยัง ยัง จะจะจะกดยัง ยัง เออไม่ต้องกด